สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล อินทรักษ์ ครูจากโรงเรียนวิเชียรชม อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสงขลาเขต1วันนี้นะครับจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับตัวโปรแกรม Canva นะครับ ตัวโปรแกรม Canva เนี่ยคือโปรแกรมอะไร Canva ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการสร้างสื่อนะครับหรือว่าการสร้างสื่อในการนำเสนอที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Presentation นะครับ ตัว PowerPoint ต่างๆ ตัว Poster ตัวการ์ด Resume หรือแม้กระทั่งเกียรติบัตรเราก็สามารถใช้โปรแกรม Canva ในการออกแบบได้นะครับ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นให้คุณครูทุกท่านทราบนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่ google.com นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Canva ครับ จากนั้นให้คุณครู enter หนึ่งครั้งครับ มันก็จะปรากฏหัวข้อขึ้นมาอันแรกเลยใช่ไหมครับ ที่ www.canva.com ให้คุณครูคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นมันจะปรากฏหน้าต่างเหมือนที่คุณครูเห็น ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันมากมายหลากหลาย แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะใช้งานเนี่ย ให้คุณครูสังเกตที่มุมขวาด้านบนครับ จะมีการสมัคร เข้าใช้งานใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบสำหรับคุณครูท่านใดที่มีตัวรหัสอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบ แล้วก็กรอกตัว password ได้เลยนะครับ แต่สำหรับคุณครูท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถกดตรงคำว่าสมัครใช้งานได้ครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา ซึ่งหลักๆเนี่ยเราจะใช้วิธีการสมัครอยู่ 2 วิธี วิธีการแรกก็คือใช้ตัว Gmail นะครับ กับอย่างที่ 2 ก็คือสมัครผ่านทาง Facebook นะครับ ในขั้นตอนนี้ผมแนะนำให้ใช้ Facebook นะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ย คุณครูหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นมันจะช่วยอำนวยความสะดวกในส่วนนี้นะครับ คุณครูก็สามารถคลิกตรงสมัครใช้งานด้วย Facebook ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่กดเข้าใช้งานแล้วนะครับ จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ตัวแถบด้านบนสีม่วงคืออะไร ตัวแถบด้านบนสีม่วงเนี่ยก็คือ ตัวที่เป็นแถบในการกำหนดเนื้อหางานของเราว่าเราอยากได้งานประเภทไหนนะครับ เช่นสมมติคุณครูอยากทำงานนำเสนอเนี่ยก็สามารถกดที่งานนำเสนอได้ ก็จะขึ้นมาเป็นตัวรูปแบบของ PowerPoint ใช่ไหมครับ หรือว่าคุณครูอยากใช้งานในโซเชียลมีเดียก็จะมีปรากฏให้เลยเห็นไหมครับว่าจะเป็นโพสต์ใน Instagram โพสต์ใน Facebook หรือว่าเป็น story เรื่องราวต่างๆนะครับ คุณครูสังเกตด้านล่างไหมครับว่านอกจากมันจะขึ้นว่าโพสต์ Instagram แล้วมันก็ขึ้นขนาดให้กับเราด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นเราไม่ต้องไปค้นหาขนาดให้ปวดหัว เราก็สามารถดูขนาดในนี้ได้เลยใช่ไหมครับ เช่นอันนี้ก็เป็น 180 ใช่ไหมครับคูณ 180 ทีนี้การใช้งานโปรแกรมเนี่ย เช่นงานนำเสนอเนี่ยในปัจจุบันนี้ก็คือมีการเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับทำให้คุณครูหลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องใช้ตัวโปรแกรม PowerPoint ในการนำเสนอเนื้อหาต่างๆ ซึ่งโปรแกรม PowerPoint ที่ว่ามีอยู่กับเครื่องหรือว่ามีอยู่กับโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรูปแบบที่เป็นพื้นฐานแล้วก็มีสีที่ค่อนข้างที่จะไม่หลากหลายนะครับทำให้ไม่ดึงดูด หรือว่าทำไม่ให้เนื้อหาของเราเนี่ยดึงดูดผู้เรียนทำให้ผู้เรียนบางครั้งเนี่ยเกิดความเบื่อหน่าย ดังนั้นการที่เราใช้ตัว PowerPoint ที่ว่า ส่งเสริมหรือว่ามีสีสันที่ค่อนข้างที่จะดึงดูดผู้เรียน หรือว่ามีการเน้นข้อความอย่างเนี้ยผู้เรียนก็จะรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมครับรู้สึกอยากที่จะเรียนเนื้อหาของเรามากยิ่งขึ้น ดังนั้นการทำ PowerPoint ให้มีความน่าสนใจเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะสามารถทำให้นักเรียนของเราเนี่ยเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ได้รับเนื้อหาข่าวสารที่คุณครูพยายามที่จะถ่ายทอดทำให้คุณครูเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายของเนื้อหานั้นๆได้นะครับ โดยตัวอย่างนะครับ สมมติคุณครูอยากสร้าง งานนำเสนอ PowerPoint เนี่ยคุณครูก็สามารถคลิกที่งานนำเสนอได้เลยครับ ทีนี้หลังจากที่คุณครูคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างดังที่คุณครูเห็นนะครับ แต่ว่าด้านขวามือเนี่ยคุณครูสังเกตไหมครับว่ามันจะเป็นแผ่นกระดาษที่ว่างเปล่าใช่ไหมครับ แต่ว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีแถบให้เราใช้เยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละแถบเนี่ยมันก็จะมีหัวข้อที่ต่างกันออกไป เช่น ใช้งานล่าสุด อันนี้ก็คือที่เราเปิดบ่อยๆนะครับ หรือว่าจะเป็นงานนำเสนอแบบเรียบง่ายอันนี้เราก็สามารถกดดูได้นะครับ อันนี้มันขึ้นตัวอย่างให้เราแค่2 point คุณครูสามารถกดดูทั้งหมดได้นะครับ หรือว่าจะเป็นงานนำเสนอเพื่อการศึกษา ถ้าคุณครูอยากดูในส่วนนี้คุณครูก็กดที่ดูทั้งหมดได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์และงานนำเสนอที่น่าสนใจ งานนำเสนอระดมสมอง งานนำเสนอการตลาดเห็นไหมครับ จะมีตัวเนื้อหาเนื้อความเนี่ยเยอะมากเลย ดังนั้นคุณครูสามารถเลือกหัวข้อที่ตนเองสนใจได้นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นว่าเราสอนหนังสือเนี่ยต้องเลือกเฉพาะงานนำเสนอเพื่อการศึกษานะครับ คุณครูก็สามารถเลือกดูได้ว่าตัว PowerPoint ไหนเนี่ยที่คุณครูชอบ หรือว่าตัว PowerPoint ไหนเนี่ยที่มันเหมาะหรือว่าเข้ากับเนื้อหาของเรานะครับ ในส่วนนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นงานนำเสนอเพื่อการศึกษานะครับ คุณครูก็สมมติคุณครูอยากดูเพิ่มเติม คุณครูก็คลิกที่ดูทั้งหมดตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับแล้วมันก็จะปรากฏหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับ ตัว PowerPoint ที่คุณครูจะใช้นะครับ ทีนี้ให้คุณครูเลือกตัว PowerPoint ที่คุณครู ชอบเนี่ยหรือว่าเหมาะกับเนื้อหาของเราเนี่ย1 PowerPoint นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมชอบ PowerPoint สมมติเป็น อันนี้แล้วกันครับ คุณครูคลิกหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับพอคุณครูคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเข้ามาในส่วนของเนื้อหา PowerPoint ของหน้านี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าคุณครูบอกว่าดูแล้วคุณครูไม่ถูกใจเนี่ยคุณครูก็สามารถกดย้อนกลับตรงนี้ได้เห็นไหมครับ มันก็จะมาปรากฏหน้าเดิม สมมติผมเลือกอันนี้นะครับ ปึ๊บมันก็จะเข้ามาใช่ไหมครับ ซึ่งด้านขวามือเนี่ยก็จะยังเป็นหน้าเปล่าๆใช่ไหมครับ ก็ให้คุณครูมาคลิกที่ด้านซ้ายมือหนึ่งครั้งนะครับ ตรง PowerPoint แรกนะครับ หรือถ้าคุณครูต้องการที่จะใช้ตัว PowerPoint ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะปรากฏให้ตรงนี้เห็นไหมครับ ใช้ 15 หน้าทั้งหมด คุณครูก็คลิกหนึ่งครั้งครับ หลังจากเราคลิกหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ มันจะปรากฏแถบลงมาเห็นไหมครับ ตั้งแต่หน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 เรื่อยๆ จนถึงหน้าที่ 15เห็นไหมครับ ดังนั้นคุณครูก็สามารถแก้ไขเนื้อหาแก้ไขข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีคำถามว่าแล้วถ้าสมมุติว่าเนื้อหาของคุณครูมากกว่า 15 หน้าเนี่ยคุณครูสามารถทำอย่างไรได้บ้าง คุณครูสามารถกดบวกตรงนี้ได้เพื่อเพิ่มหน้าเห็นไหมครับมันก็จะมีพื้นหลังให้แบบนี้เลย หรือว่าคุณครูอยากได้หน้านี้อีกหนึ่งรอบ นะครับเนี่ยคุณครูอยากได้หน้านี้อีกหนึ่งครั้ง คุณครูก็กดที่ สไลด์ที่ 15 คุณครูคลิกขวาครับ แล้วก็ทำสำเนาเพิ่มคลิกหนึ่งครั้งครับเห็นไหมมันก็จะเด้งออกมาอีกแถบหนึ่งเห็นไหมครับเห็นไหมตอนนี้เรามีเพิ่มมาเป็น 17 แล้วใช่ไหมครับ หรือกรณีที่คุณครูใช้ไม่ถึงสมมติว่างานนำเสนอของคุณครู หรือว่าเนื้อหาที่จะเอามาสอนนักเรียนวันนี้มีแค่2 PowerPoint คุณครูก็คลิกสมมติ PowerPoint ที่3เนี่ยคุณครูไม่ใช้ใช่ไหมครับ คุณครูคลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็มันจะมีคำว่าลบใช่ไหมครับ คุณครูกดลบได้เลย เห็นไหมครับ หน้านั้นก็จะหายไปเลย แต่ถ้าคุณครูใช้2หน้า แล้วก็มันยังมีหน้าเหลือเยอะเลย คุณครูก็คลิกที่ตัว หน้าที่3ที่คุณครูไม่ใช้คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วคุณครูก็กดชิป ตรงแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็เลื่อนไปหน้าสุดท้ายเลยครับ กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็คุณครูกดที่หน้าสุดท้ายเห็นไหมครับ มันก็จะคลุมหมดเลยสีม่วง แล้วก็คุณครูคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ลบทั้ง 14 หน้า เห็นไหมครับ มันก็จะปรากฏแค่ 2 หน้าที่เราจะใช้ใช่ไหมครับ สมมุติคุณครูแก้ไขเนื้อหาแล้ว สมมติตรงนี้คุณครูต้องการที่จะแก้ไขเนื้อหาใช่ไหมครับ คุณครูอยากจะแก้ไขตรงไหน ให้คลิกตรงนั้น เช่น สมมติผมเนี่ยอยากแก้ไขข้อความตรงกลางใช่ไหมครับ ให้คลิกที่ข้อความตรงกลางหนึ่งครั้ง หลังจากคลิกแล้วให้คุณครูคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมมันก็จะคลุมคุณครูก็สามารถเขียนเนื้อความของคุณครูได้เลยนะครับ เช่นในวันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับการอ่าน อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ การอ่านคุณครูก็พิมพ์ได้เลยไหมครับ เนื้อความของเราก็จะปรากฏตรงนี้เลย ถ้าคุณครูอยากจะเปลี่ยนฟอนต์มันจะมีตัวแถบด้านบนตรงนี้ครับ คุณครูสามารถเลือกฟอนต์ได้เลยเห็นไหมครับว่าคุณครูอยากได้ฟอนต์แบบไหนนะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับตัว PowerPoint ของเรานะครับ ทีนี้ในส่วนของขนาดคุณครูอาจจะมองว่าเนื้อความของเราเนี่ยเป็นหัวข้อขนาดสมควรที่จะใหญ่กว่านี้ คุณครูก็สามารถกดตรงที่ เครื่องหมายบวกตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการขยาย หรือว่าคุณครูต้องการที่จะย่อคุณครูก็กดตรงเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ด้านบนสมมติคุณครูอยากแก้ไขอีก เมื่อกี้ถ้าสมมติคุณครูจะแก้ไขตรงไหนให้คลิกตรงนั้นใช่ไหมครับสมมติคุณครูอยากแก้ไขข้อความด้านบน คุณครูคลิกที่ข้อความด้านบนหนึ่งครั้งครับ หลังจากคลิกแล้วคลิกอีกหนึ่งครั้งครับปึ๊บเห็นไหมครับ แล้วก็คุณครูสามารถแก้ไข ข้อความได้เลยนะครับ การอ่านสมมติตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นการเขียนสมมติอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับได้แล้ว ทีนี้ตรงนี้คุณครูอยากเปลี่ยนเป็นชื่อคุณครูผู้สอนใช่ไหมครับ อยากแก้ไขตรงไหนคลิกตรงนั้นใช่ไหมครับ ก็คลิกที่เนื้อความหนึ่งครั้ง พอมันเลือกแล้วก็เราคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะคลุมใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถ พิมพ์ชื่อของเราได้เลยนะครับ คุณครู ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะปรากฏตรงนี้เลย ถ้าสมมุติตัวข้อความของเราเล็กเกินไปให้คุณครูคลิกที่ข้อความ1ครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเพิ่มขนาดของมันได้เห็นไหมครับ ถ้าคุณครูบอกว่าสีตรงเนี้ยไม่ค่อยดึงดูดอยากเปลี่ยนสีให้ไปที่รูปตัว A เห็นไหมครับ จะมีตัวสีของข้อความคุณครูก็สามารถคลิกเลือกสีได้ เห็นไหมครับ ถ้าสมมติมันไม่มีสีที่คุณครูจะใช้เนี่ยให้คุณครูคลิกที่เครื่องหมายบวกเพิ่มสีใหม่นะครับ แล้วคุณครูสามารถเลือกสีที่คุณครูต้องการได้เลยสมมติ ผมอยากได้สีเขียวมิ้นท์ก็เลื่อนไปที่สีเขียวมิ้นท์เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ได้สีเขียวเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนที่บอกว่าคุณครูอยากเปลี่ยนตรงไหนให้คลิกตรงนั้นเห็นไหมครับ สมมุติว่าแถบสีส้มตรงนี้คุณครูไม่อยากได้สีส้มแล้วคุณครูอยากได้สีอื่นสมมติเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับแถบตรงนี้มันขึ้นอยู่คุณครูเปลี่ยนเป็นสีเหลือง กดสีเหลืองแล้วก็มันก็จะขึ้นสีให้เหมือนเดิม คุณครูก็เลือกได้เลยว่าคุณครูอยากได้ตรงนี้เป็นสีอะไร คุณครูก็แค่คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้ สมมติเราสร้างงาน PowerPoint ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณครูอยากที่จะนำไปใช้งานใช่ไหมครับ ก็คุณครูสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับ ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยคุณครูสามารถโหลดได้ 2 วิธี คือวิธีแรกมาที่สัญลักษณ์ตรงนี้ครับ ที่เป็นตัวลูกศรชี้คว่ำคุณครูคลิก 1 ครั้งครับ ทีนี้มันก็จะมีให้เราเลือกใช่ไหมครับ เป็นดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ทีนี้ตรงประเภทไฟล์คุณครูอยากได้ไฟล์แบบไหน อยากได้ไฟล์เป็น PDF อยากได้ไฟล์เป็น JPEG ก็คือไฟล์รูปภาพปกตินะครับ หรือจะเป็น PNG อันนี้คุณครูก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็คุณครูสามารถกดดาวน์โหลดด้วย Canva ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้คุณครูกดที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ คลิก 1 ครั้ง แล้วก็มาที่ Microsoft PowerPoint อันนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ เป็นตัวรูปแบบ Microsoft PowerPoint ปุ๊บ พอคุณครูคลิกแล้วมันก็จะปรากฏให้ใช่ไหมครับว่านี่คือ 2 หน้าที่เราทำไว้เห็นไหมครับ มีทั้งหมด 2 หน้า ถ้าเรามี 3 หน้าตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า 3 หน้านะครับ ดังนั้นให้คุณครูคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันนี้มันขึ้นว่าชำระเงิน แต่ที่จริงเนี่ยคุณครูไม่ต้องชำระเงินนะครับ อันนี้เป็นแบบฟรีนะครับ ก็คือของผมเนี่ยเมื่อกี้ดาวน์โหลดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มันเลยขึ้นโดยปกติเนี่ยคุณครูเข้ามาคุณครูกดที่ตัว Microsoft PowerPoint แล้วก็เนี่ยกดดาวน์โหลดได้ตามปกติ ทีนี้พอเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยงานของเราก็จะไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็คุณครูสามารถนำเนื้อหาตรงนี้ไปใช้งานได้นะครับ หรือว่าถ้าสมมติคุณครูอยากแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเราดาวน์โหลดเป็นโปรแกรม PowerPoint ใช่ไหมครับ คุณครูก็สามารถเปิดในตัวโปรแกรม PowerPoint แล้วก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นยังไงครับวันนี้การใช้งานโปรแกรม Canva อย่างง่ายนะครับ การทำ PowerPoint ผ่านโปรแกรม Canva นะครับครับ ครั้งต่อไปนะครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำโปสเตอร์นะครับ หรือว่าหน้าปกสมุดเล่มเล็กนะครับ หากคุณครูมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้คุณครูกดคอมเมนต์นะครับ ให้คุณครูคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถึงข้อสงสัย เดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะเข้าไปตอบนะครับ ไขข้อสงสัยให้กับคุณครูนะครับ ถ้าสมมติคุณครูชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ